กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับ ช่องชุติเดชโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้ตอนพิเศษนะครับ พยากรณ์ตอนพิเศษ ดาวบุญใหญ่ครับ ดาวพฤหัสบดีย้าย สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นดาวที่ย้ายประมาณปีละหนึ่งครั้งครับ เป็นดาวที่ต้องกล่าวถึงเพราะว่าเป็นดาว บุญใหญ่เนาะเรียกว่าดาวแห่งชีวิตนะพฤหัสบดี ย้ายครั้งนี้จะมีผลยาวๆไปอีก สามร้อยเจ็ดสิบเก้า วันเลยนะครับ ก็ประมาณปีกว่าๆจนถึงวันที่สิบสาม พฤษภาคมของปีหน้าเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ปี หกแปด จะมีเรื่องดีๆรออยู่นะครับสำหรับช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นราชาโชค แล้วก็นับจาก สามสิบ เมษายนนี้จะย้ายมาเป็นจุลจักรก็มีผลนะครับสำหรับทุกลัคนาราศีเลยจะมีเรื่องดีๆรออยู่ แต่ละราศีไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้วางลัคนาแล้วก็ตั้งดวงให้กับ สิบสอง ราศีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพยากรณ์กันนะครับ ช่วงต้นเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าเป็นดาวใหญ่ยังไง เพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์ก็คือดาวที่มี พลังชีวิตอยู่นะเรียกว่าเป็นแก๊ส ไฮโดรเจนนะมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของโลกเราคือน้ำนะครับ เป็นดาวชีวิต ฉะนั้นดาวเป็นดาวใหญ่ด้วยนะครับ ทรงอิทธิพลก่อต่อมนุษยชาติเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ช่วงวันเกิดของท่านก็คือลัคนาสถิตว่ามีพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเรือนอะไรนั้นน่ะจะส่งผลเรื่องนั้นโดยตรงนะครับ ซึ่งการพยากรณ์ สำหรับดวงปีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เดี๋ยวจะพยากรณ์แต่ละลัคนาราศีครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับ เป็นดาววาสนาท่านเองครับ คือดาวพระจันทร์ ตัวแทนดาวคือเลขสองครับ พิมพ์เลขสองรัวๆห้าตัวครับ เลขห้าคือดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ดาวบุญใหญ่ ความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับท่านเองครับ และท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้น ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ ลัคนาราศีกรกฎครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎพิมพ์ คอมเมนต์เป็นดาววาสนาท่านเองครับ ดาวพระจันทร์ ตัวแทนดาวคือเลขสองนะครับ พิมพ์เลขสองรัวๆห้าตัวครับ เลขห้าคือดาวตัวแทนดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ดาวบุญใหญ่ที่จะย้ายแล้วก็ส่งความโชคดีให้กับท่านนะครับ ดาวพระจันทร์นะครับ ตำแหน่งนี้แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีย้ายนะครับ เป็นจุลจักรนะ มาอยู่ที่เรือนลาภะโอ้ต้องบอกว่าน่าอิจฉานะครับ ชาวกรกฎมีดาวบุญใหญ่มาคุ้มภัย มาส่งเสริมเรื่องของโชคลาภลาภผลลาภลอยหรือว่า โชคลาภแบบฟลุกๆของคุณเนี่ยตลอดทั้งปีนี้มีโอกาสสูงที่สุดนะต้องบอกเช่นนี้ ทุกการทำงานด้วยนะเรื่องของโชคการทำงานโชคความสำเร็จมีหมดนะครับ ทั้งนี้พระฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนสุภาพด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับการช่วยเหลือการหนุนหลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านแล้วก็ในที่ทำงานด้วยนะครับงานประจำก็มีโอกาส หรือว่าได้โชคลาภการงานเป็นการเงินพิเศษให้กับคุณนะครับค้าขายยิ่งต้องบอกว่ายินดีรอด้วยนะครับจะมีคำสั่งซื้อใหญ่ๆออเดอร์ใหญ่เข้ามา จากลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำคุณด้วยนะครับเป็นโชคลาภจากการทำงานเงินก้อนด้วยนะครับแล้วก็ทั้งนี้ครับพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนอริความหมายดีนะครับคุณมักจะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้วได้รับรายได้พิเศษด้วยนะครับ ใครที่มีสถานะเป็นเจ้าหนี้อยู่ก็จะได้เงินคืนแน่นอนนะครับในปีนี้ลองติดตามทวงถามนะครับ อีกทั้งดาวยังส่องแสงเนี่ย มาที่เรือนปุตตะด้วยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีโอกาสนะครับได้ใครที่ปรารถนาอยากจะมีบุตรมีลูกอยู่ก็มีโอกาสสมหวังได้อภิชาตบุตรบุตรที่ดีด้วยนะครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์พิมพ์คอมเมนต์นะครับเป็นดาววาสนาท่านเองดาวพระอาทิตย์ครับตัวแทนดาวคือเลขหนึ่งครับพิมพ์เลขหนึ่งรัวๆห้าตัวครับเลขห้าคือตัวแทนดาวพระพฤหัสบดีนะครับความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับท่านเองครับ ดูที่ดาวพฤหัสบดีนะครับย้ายมาอยู่ที่เรือนการงานของคุณนะครับแน่นอนครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับตลอดนี้ไปอีกหนึ่งปี ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีการงานที่ดีมากๆนะครับพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของความโชคดีตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ การทำงานประจำงานบริษัทต้องถือว่ามีผู้ใหญ่มันหนุนนำเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยดีเด่นที่สุดนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบรวดเร็วหรือแบบ ก้าวกระโดดเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ ความ เป็นดาวบุญใหญ่เช่นนี้นะครับทั้งนี้ยังเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะด้วยนะครับก็ชัดเจนครับมัก จะได้รับความช่วยเหลือเรื่องของหน้าที่การงานแล้วใครที่ค้าขายครับจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่ด้วยนะครับ เอาใจใส่ขอให้เต็มที่นะครับกลุ่มค้าขายต้องบอกว่าเหนื่อยแต่คุ้มค่าครับเป็นช่วงเวลาของการ สร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนมรณะในความหมายดีนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับหมายถึงว่าเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ จะดีขึ้นงานที่เคยติดขัดเคยล่าช้าก่อนหน้านี้เนี่ย มาเริ่มทำหรือว่าในปีนี้คุณจะทำได้สำเร็จทุกเรื่องนะครับใครทำมาค้าขายกลุ่มของ อสังหาริมทรัพย์หรือว่า ซื้อมาขายไปนะครับรับส่งสินค้ากลุ่มนี้ทำได้ดีครับหรือว่ากลุ่มค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลกลุ่มนี้ดีมากๆนะครับหยิบจับเป็นเงินก้อนได้เลยนะครับ รวมถึงงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับ ที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์ชาวลัคนาราศีสิงห์จะทำได้ดีนะครับจะขายหยิบจับอะไรก็ขายได้ ได้ราคาที่ถูกใจด้วยนะครับ ลัคนาราศีกันย์ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์พิมพ์คอมเมนต์นะครับ เป็นดาววาสนาท่านเองครับ ดาวพระพุธตัวแทนดาวคือเลขสี่นะครับ พิมพ์เลขสี่รัวๆห้าตัวครับ เลขห้าคือดาวพระพฤหัสบดี ดาวบุญใหญ่ ความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับท่านเองครับ ดูที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ ย้ายมาเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งอยู่ที่เรือนสุภะด้วยชัดเจนนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์จะ ได้ รับความช่วยเหลือนะครับ การหนุนหลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ในหน้าที่การงาน หรือว่าการทำมาค้าขายเป็นอย่างดีนะครับ อีกทั้งในช่วงตลอดปีนี้ คุณจะมีโอกาสได้เดินทางมากขึ้นเดินทางไกลก็มักจะ แคล้วคลาดแล้วก็มักจะสำเร็จด้วยนะครับเรื่องของหน้าที่การงาน บางท่านได้พัฒนาตัวเองครับ บางท่านก็ได้ เรียกว่าได้พบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ความก้าวหน้าโดดเด่นนะครับ พระสบดีเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ย จะมีโอกาส ขยับขยายต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ค้าขายอยู่ต้องบอกว่านับจากนี้ไปอีกหนึ่งปีนี่ ความรวยรออยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ เหตุนะครับ เราต้องรีบหยิบจับอะไรทำให้เต็มที่เลยนะครับ ค้าขายมีโอกาสขยับขยายหรือว่าขยายสาขาได้ด้วยนะครับ งานประจำงานบริษัทก็ถือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าสูงนะครับ แล้วก็รวมทั้งเรียกว่ามีโชคทางด้านการเงินการลงทุนด้วยนะครับ พระราชบดีเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ใครที่เป็นนักลงทุนหรือว่าค้าขายแบบมีหุ้นส่วน ยาวๆไปนับปีนี้ จะมีโอกาสเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินหรือว่าหยิบจับเงินก้อนได้เลยนะครับ รวมถึงใครที่ ทำธุรกิจค้าขายเนี่ย นับจากนี้ไปก็มีโอกาสนะครับ ได้พบเจอคนมากขึ้น เห็นโอกาสช่องทางรายได้เสริมงานใหม่ๆ มากนะมีโอกาสมากนะครับ ส่วนใครที่เป็นช่วงเวลาของการเรียนอยู่นะหรือว่าวัยเรียนหรือว่าศึกษาหาความรู้ก็บอกว่ามีโอกาส ทำอะไรก็ มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ หรือว่ากลุ่มของใครที่กำลังหางานทำว่างงานอยู่นะมีโอกาสได้รับงานที่ดีนะครับ ช่องทางอาชีพที่เลือกแล้วก็ จะเรียกว่าจะส่งเสริมของหน้าที่การงานในระยะยาวของคุณได้นะครับ ท่านใดที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาส สูงนะครับ มีงานที่ดีครับ